เฮ้ยมันคืออะไรอะตาสีโอเค
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้มันมาแล้ว
นั่นแหละที่มึงถามโอ้ยไอ้สมัยยี่ไหนบินมานี่เลยในห้องนี้แบบมีมีแค่แบบเรากันสี่คนนะแล้วก็ใครไม่รู้อีกคนหนึ่งอะวันนี้จ้าน้อง Roblox Shop ขอแนะนำตัวก่อนสวัสดีเอาเอา โอเคเข้าก่อนสวัสดีครับผมนะตอนนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า
โมเกอร์
เออ Mocker ผมนะชื่อมันแปลงๆหน่อยก็แต่ก็ Mocker นะอยู่ในเกม Roblox นี่แหละแต่เป็นเกม Mocker โอเค teleport fail is ไอ้กอนมาเร็วสิบวิไอ้กอนเก้าวิไอ้กอนเจ็ดวิ
ซอยจุอยู่ ไหนห้องไหนห้องไหน
อะไรคิ้วคิ้วคิ้วอยู่ที่ห้องขวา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 เออ ไอ้กอนแม่งแบบซิ่งอะเต็มพิกัดอะ teleport fail โอเคขอบคุณครับเอามาต่อจากเดิมถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเราจะเป็นกำลังใจผมได้ดีมากเลยล่ะอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Mocker นะตอนนี้เจอแค่ภูเขาไฟนะที่มันกำลังร้อนระอุเหมือนแบบสิวบนหัวมึงเลยก่อนเฮ้ยมึงมีไฟฉายกดหนึ่งอีกแล้วเหรอกดหนึ่งไฟฉายโอเคมา
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยเดินเข้ามาลึกแล้วเนี่ยเข้ามาข้างในอ่ะ
ตอนเล็กหลงทางแล้วนะ
กูเดินตามน้อง Roblox Shop เนี่ยเอาโอเคผิดทางน้องหักกลับอย่างไวเลย <laughs> หักกลับอย่างไวเลยไอ้เพื่อนมันมี stamina นี่หว่าใจเย็นด้วยนะ
โอ้ใจเย็นอยู่
แรกๆไม่น่ามีอะไรหรอก
เออเริ่มเกมไม่มีหรอกอุ้ยทำไมเบลอร์อ่ะ
เฮ้ยทำไมภาพมันเบลอๆวะ
นั่นดิกูเจอต้นไม้อ่ะต้นขิงไหมเนี่ยหรือต้นอะไรกระทุมเหรอ
แล้วจะมัน กระทุ่มเหรอ
เออจะเป็นกระทุมก็ได้นะ
เฮ้ยทำไมกูมองที่อะไรมองไม่เห็นเลยวะ
เอออุ้ยเอา teleport เหรอเฮ้ยตื่นว่ะอ๋อเมื่อกี้มันน่าจะเป็นมันมันน่าจะเป็นฝันหรือเปล่าเมื่อกี้ตื่นมาแล้วไปเห็นแบบต้นขิงอ่ะ
เอาแล้วกูก็ตื่น
นี่ห้องน้ำหรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้มีกุญแจ
แล้วประตูมันเปิดปิดได้นะตอนเนี้ยโอเคแล้วน้อง
ตรงนี้มีกุญแจ
<laughs> น้องเปิดปิดไฟฉายแล้วเหมือนแบบต้องการให้ตามอ่ะวนๆให้ตามมาก
มีกุญแจเนี่ย
เอา
เหยียบไม่ได้
เออวะกุญแจเพราะมันมีคนหยิบแล้วดิแต่ดีแล้วที่หยิบไปหยิบไปเลย Where I am นี่ฉันเอานี่ฉันอยู่ที่ไหนเอานี่ไม่ใช่บ้านกูเหรอหรือกูความจำเสื่อมเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ตุ๊กตา
เอา
กูความจำเสื่อมไปแล้วแล้วทำไมมันมีหญ้างอกขึ้นมาจากอ่างน้ำกูเนี่ยเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเอ้าโอ้นี่บ้านกูมาตั้งอยู่ในแบบบ้านเดี่ยวท่ามกลางภูเขาเหรอ
มึงมึงไม่เอาใครเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มึงจะไม่เอาสังคมเลยเหรอไม่วอนแบบอยากกินเบียร์กินเหล้านิดนึงเลยไม่เอาเลยแล้วเมื่อกี้พี่ไนท์เขามีกุญแจนี่แล้วกุญแจไปกดอะไรอะ
ตัวคุณหน้าบ้านหรือเปล่า
ประตูหน้าบ้านไง
อ๋อโอเคทางนั้นเขาต้องออกข้างนอกกันละไปเอาหนูไปด้วยเอาหนูไปด้วยโอ้โหน้อง Roblox Shop แม่งซิ่งเลยติดเกียร์ใส่เกียร์หมาวิ่งไปแล้วเอากูไปด้วย
เฮ้ยนี่ไงมีบ้านคนอยู่
ไหนจ้าบ้านคนมันมีแบบหุ่นหุ่นไล่กาทำไมมันโตเบลอจังอะทำไมตัวกูมันเหมือนมดเลยอะรู้สึกสเกลมันแปลกๆนะหุ่นไล่กาน่ากลัวนะเนี่ย มึงเอาไว้ไล่กาหรือเปล่าหรือกามันตัวเท่าบ้านไว้ก่อน ถ้ากาตัวเท่าบ้านทำไงวะ แล้วอันนี้เข้าไงอะ
เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจอยู่
เฮ้ยเอาน้อง Roblox Shop เข้าได้เฮ้ยเอาแล้วเนี่ยกุญแจอีกอันนึงอะไรเนี่ยกูเดินเจอกุญแจ basement โอเคไปเรื่อยเลยกูแล้วน้องเดินไปไหนอีกเจออีกแล้วเหรอ น้องเล่นเป็นเหรอ จริงปะเนี่ย
เล่นเหมือนทุกเกมเลยปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมท้องฟ้ามืดแปลกๆนะเนี่ยแปลกๆนะแต่น้องแปลกกว่าทำไมถึงเล่นเป็น <laughs> ฮะกูเข้าเกมเชียร์อะไรเล่นเป็นหมดเลย กูสามคนยังเดินเอ๋อกันอยู่เลยเนี่ยเอาไปไปไปเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนไปทำภารกิจหลักก่อนนะตอนนี้เราได้กุญแจ basement มานะก็คือกุญแจแบบห้องใต้ดินนะเดี๋ยวลองไปไขดูในบ้านนะมันน่าจะมีอยู่นะสักที่นึงที่ไขได้นะ
ใช่นี่ป่ะ
นี่อันนี้ไงเปิดได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้กอนรอคนอื่นโอเคไอ้ไอ้ไหนมาแล้วก็เหลือน้อง Roblox Shop
เขาจบเกมไปแล้ว
น้อง Roblox อยู่ไหนฮะ
เขาจบเกมไปแล้ว
เออว่ะกูว่าน้องมันจบเกมไปแล้วแน่ๆเลยว่ากูมาเดินอะไรของกูเนี่ยแม่งกูนี่แม่งตามเกมน้องไม่ทันว่ะไหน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 ข้างล่างมีอะไรเอ่ยอุ้ยมันมีแบบ โพรงถ้ำอ่ะ โอ้โหน้องรีบจัดอะ ไปไปไปเข้าเลยเข้าเลยถ้าเกิดอะไรขึ้นน้องโดนก่อนไม่ใช่กูแน่นอนอ่ะกูปลอดภัยแล้วด้านซ้ายมันมีเหมือนจะเป็น รถไฟอะแต่ลงมานี่มันเป็นรางรถไฟเลยไม่ได้ก่อนใช่ปะ
มองไม่เห็นอ่ะพื้นมันดำอ่ะ
กูเห็นมันเหมือนเป็นรางรางรถไฟอยู่อะกูลองพยายามเดินไปตรงปลายเนี่ยมันกดได้ปะวะ
ประตูเหรอ
เออเนี่ยมันเป็นประตูกูต้องไปหากุญแจว่ะอย่างเงี้ยเหมือนเป็นลิฟต์เลยปะเนี่ย
เออลิฟต์
เป็นเหมืองนี่เหรอ
เออน่าจะเป็นลิฟต์เนี่ยไปดูดิมันมีอะไรวะสักอย่างอะมันต้องมีสักอย่างอะ ขอกุญแจได้ไหม กุญแจเปิดลิฟต์อย่างเงี้ยถ้าขึ้นไปนี่มันน่าจะขึ้นแล้วขึ้นไปสวรรค์แหละอุ้ย
อะไร
มึงไม่ได้ยินเสียงเหรอกูได้ยินเสียงแบบมันมันคำรามอยู่อะ มึงอย่าลืมแบบ save อุ้ยโอ้โหกูเห็นเป็นตัวเลยน้อง Roblox Shop กูโดนตบไปแล้ว <laughs> น้อง Roblox Shop กูโดนตบตรงปลายทางไปแล้วกูเห็น
เฮ้ยมันคืออะไรอะตาสีโอเค
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้มันมาแล้ว
นั่นแหละที่มึงถามโอ้ยไอ้สมัยยังไงบินมานี่เลยขายังไงบินมา
ไอ้กอนก็โดน
โอ้โห
มันบินไวมากอ่ะ
โอ้ยกูแอบอยู่ตรงมุมแล้ว ไอ้เมื่อกี้ภาพภาพภาพแม่งเหี้ยมากเลยกูเดินแล้วกูเห็นขายังไงลอยมาเลยสัสมันต้องหาอะไรวะน้อง Roblox เจอหรือเปล่าเจออะไรบางอย่างกดเลยนะกูหนีได้นะเว้ยกูวิ่งวิ่งสุดตีนตรงนี้ได้อยู่นะ
สตรีนเฮียกูวิ่งสตรีนไงเฮียก่อนจะวิ่งทำเฮียไม่ได้เลย
เฮ้ยกูเจอกุญแจแล้วเนี่ย เนี่ย
เอาดิ
แล้วกูอยู่ไหนเฮ้ย อยู่กับน้อง Roblox Shop
โอ้
เลย
น้อง Roblox เอ้ยน้อง Roblox Shop ตามตูดเหรอ โอ้โหชัดเจนน้องกูน้องกูเละเป็นขี้แล้ว <laughs> กูใช้ stamina แบบหมดหมดหลอดอะ
เรื่อง
กูได้กุญแจแล้วเดี๋ยวกูเปิดก่อนมึงล่อผีไปทางอื่นก่อนไป
ไม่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 รอด
เปิด อืมเรียบร้อยเข้ามา
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้โหไอ้ทุกคนแม่งพร้อมเพรียงกันหมดเลย <laughs> เออไปไงอะกดคลิกดิกดอะไรอะ
ไปยังไง
กดลิฟต์เหรอ
อะไรเนี่ย
อุ้ยโอ้โหต้องรอต้องรอแป๊บนึง
โอเค เฮ้ยมันเอาแกะอะไรมาให้ด้วยในมืออะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พ่นไฟ
เอาไปยิงผีได้ไหมไอ้ตัวเมื่อกี้ได้นะได้อยู่นะ
ยิงไม่ออกอ่ะ
เออกูยิงไม่ออกเหมือนกันหรือเพราะยังไม่มีแบบเชื้อเพลิงอุ้ยเนี่ยประตูเปิดได้ กูพร้อมแล้วอุ้ยใช้แทนนี่ได้เลยว่ะใช้แทนไฟปกติได้หรือมันเอามาเป็นไฟเฉยๆไว้ก่อน
ไม่มีใครนั่งไปใคร
หรือว่าจริงๆมันเอาไอ้เครื่องยิงไฟได้มาเป็นแบบไฟฉายเฉยวะเอาแล้วใครล่วงไปวะ
อ้าว อ้าวกูตายเลย
<laughs> มึงล่วงไปทำไม
มันต้องไปฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
เออมันจะมีนี่ไงไอ้เครื่องร่อนเอวเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะค่อยๆลอยขึ้นมาเดี๋ยวเราเราขึ้นเครื่องร่อนไปนะไอ้เนี่ยเครื่องห้อยเนี่ย
ไม่ตะเกียมันอยู่ฝั่งนี้ไว้แล้วมีคนไปกด activate อ่ะมันก็เลยไปเลย
อ้าว
เผาหรือเปล่า
ยังไงอะ เอายังไงอะเฮ้ยเอาน้อง Roblox Shop เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ
ไปได้ไปได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ มันมีเทคนิคนี้ เฮ้ยเอาเอามันไอ้กอนมันกลับมาแล้วไอ้กอนมันกลับมาแล้วไอ้กอนไอ้เครื่องขี้ดิวกลับมาแล้ว
ไอ้สัตว์กูเดี๋ยวไปกัน
โอ้ยอ๋อน้อง Roblox Shop ไปกดโอ้โหน้องขึ้นมายันนู่นเลยไปได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยมันอัจฉริยะ
ไอ้ <laughs> ทำได้ไงวะมีน้องคนเดียวแม่งเกมจบเลยเนี่ย โอ้โห
จริง
ถ้ามันหมุนนะ
ไอ้กอนมันขึ้นตรงไหนอะ
ไม่รู้ว่ากูล่วงแล้วมาโผล่ฝั่งนี้เฉยเลย
อ้าว เออว่ะไอ้ไหนเออไอ้ไหน
ไม่แล้ว แล้ว activate ที่ไหนอะ
เอาไอ้ไหนทำไมตัวหมุนนะ
นั่นน่ะดิ
ไอ้ไหนเป็นไรอะ
โอ้ยมึงจะหมุนเฮียอะไรนักหนาวะไอ้สัส
มึงข้ามไปนี่มากระโดดกระโดดไต่หินมากระโดดไต่หินมาเออนั่นแหละดีแล้วเพื่อนเออนั่นแหละถูกถูกต้องเออนั่นแหละไต่ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ไปเออเออล้อล้อคอมาล้อคอมาไม่มีน้อง
กูอยู่ไหนเนี่ย
Roblox Shop ไม่มีพวกพี่ในวันนี้หรอกนะถ้าเกิดว่าเป็นน้อง Roblox Shop ควบคู่กับน้องคุกนี่โอ้โห ทั้งเกม เดินตาม
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
เดินตาม
ไม่ไม่ได้เดินตามคือเดินไปรอจุดจบเลยอะ
เออกูเดินไปรอจนจบแล้วกูไม่ต้องเล่นเนื้อลงเนื้อเรื่องนี้แล้วไม่ต้องรู้ด้วย น้องคุกเหมือนแบบว่าเดินมาแล้วกล่อมกล่อมกล่อมกูนอนอ่ะเอากูพากูขึ้นเตียงกูน้อง Roblox Shop ร้องเล่านิทานให้กูฟังอีกทีไง
เรียบร้อยเลย
นอนได้เลยพี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วหนูทำให้หมดแล้ว อุ้ยทำลายไข่เหรอ
ใครอ่ะ
ทำลายไข่ห้าอันเหรอเดินรอบๆเรื่อยๆ อุ้ยเนี่ยไข่เจอแล้วสองฟองตรงเนี้ย ตรงกูเอ้ย
เฮ้ยมีตัวสามสี่ตัว
ตัว เฮ้ยโอ้ยอ๋ออ๋อกูกูแค่เดินชนไข่พอเลย
แล้วเป็นกู
กูแค่เดินชนไข่พอเลยอุ้ยมันมี
แล้วต้องเป็นก
ไม่ใช่กูมันมี
ู
โอ้ กูนึกว่ากูแอบในลืมได้แม่งเดินเลี้ยวมาหากูเลยไปไปไปทำลายทำลายไข่อีกขาดอีกสี่ ขาดอีกสี่ หาก่อนหาก่อนหาก่อนกูเดินตามน้อง Roblox Shop เรื่อยๆเลยนะอย่างนี้กูเรื่อยๆนะ ไอ้กอนเจอปะ
ไม่เจอเลย
อือหือใยแมงมุมก็เผาไม่ได้เหรอวะจะลองเผาดูซะหน่อยเผาไม่ได้นี่เอาวะน้อง Roblox Shop จัดให้แล้วอีกหนึ่งกองถ้วน เหลืออีกสามกองอะเพื่อน
มันกว้างขนาดไหนวะเนี่ย
กว้างกว้างอยู่กว้างมากเลย
ไอ้เจอ ใครเผาไข่อยู่
กูเดินมา เฮ้ยเผาอีกแล้ว ไอ้ขาวๆโอ้โหโอเคโอเคโอเคไอ้ไอ้กระพริบนั่นแม่งตัวนี่วะ กูนึกว่าเพื่อนกูโอเคช่างแม่งหลบก่อนเลย เตรียมตัวปลีกหนีเอ้ยสี่ทับห้าแล้ว น้อง หรือใครเผาวะ
กูไม่เจอไอ้เหี้ยเลย
ไอ้กอนเจอปะ
ไม่เจอเลย
โอเคน้องกูทำให้หมดเลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยไอ้กอนจริงๆมึงนอนนอนเล่นได้นะตรงนี้นอนได้นะอุ้ยเอา
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
ไอ้วิ่งมาเนี่ย
วาร์ปมาเลยเอาวิ่งเอาวิ่ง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 ทางไหนทางนี้ดิมันอยู่ทางนั้นอะ
เขาวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่ง
วิ่งดิมายืนดูอะไรกันมึงดูอะไรกัน <laughs> มึงดูอะไรกัน
อยากรู้มันวิ่งหรือเปล่า
มันวิ่งดิรออะไรกูใส่กูใส่เกียร์หมาแล้ว โอ้สุดแล้วกูสุดแล้ว โอ้โห แล้วผนังถ้ำมันก็ร่วงลงมาทับมันนะแล้วมันก็ตายไปเลยนี่นี่สรุปว่ากูอยู่ในฝันหรือกูอยู่ในไหนหรือกูอะไรวะเนี่ย
มึงหลอนยา
เอออาจจะโดบยาเกินขนาดหรือเปล่า
ไอ้ตรงนี้
เป็นไปได้นะอุ้ย แล้วเสียงเพลงก็ขึ้น
เช้าแล้ว
ก็คือจบแล้ว
เอาจบแล้วกู complete แบบงงๆอะไรวะเนี่ยอ๋อ
แค่นี้นะ
ฮะ
มึงเอา
อะไรวะเนี่ย
chapter หนึ่ง
เกมนี้มาเล่นอ่ะ
To be continue อะ เฮ้ย จบจบแล้วเหรอ อะไรนะจากที่กูเล่นมาสองเกมที่แล้วมันมันดูไม่น่าใช่แบบนี้ มัน
อันนี้คือเหมือนผมวิ่งอย่างเดียว
เออมันมีเกมที่กูสามารถจบได้เร็วขนาดนี้ด้วยเหรอโอ้โหกูกูขนลุกขนชันเลยมันมันสามารถด้วยเหรออย่างเงี้ย